แค่เปลี่ยนรองเท้าให้ฉันอะมันยากนักหรือไง
แอบชอบหนูเยลลี่ใช่ไหมล่ะ
รูปภาพคอลเลคชันใหม่ที่จะเปิดตัวในวันพรุ่งนี้อย่าให้รั่วไหลเด็ดขาด
หรือว่าเป็นเธอที่แอบเอารูปพวกนี้ไปเผยแพร่ในเน็ตเป็นแค่แม่บ้านอะอย่ายุ่งเรื่องของคนอื่นดีกว่า
เธอดังได้ก็ดับได้เหมือนกัน
คิดว่าตัวเองเป็นประธานบริษัทหรือไง
หนูจ๊ะน้าขอน้ำร้อนหน่อยได้ไหมจ๊ะ
โอ๊ยคุณน้าคะน้ำร้อนเนี่ยเขามีให้พนักงานในออฟฟิศเท่านั้นค่ะไม่ได้มีไว้ให้แม่บ้านอย่างคุณน้านะคะดิฉันว่าคุณน้าอย่ามายุ่งจะดีกว่าเพราะเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวท่านประธานใหญ่จะเข้ามาฉันว่านะคะคุณน้าเนี่ยกลับไปทำหน้าที่ของตัวเองให้จะดีกว่าค่ะออกไปสิคะ
น้าขอนิดเดียวเองนะจ๊ะ
นี่ที่ฉันพูดภาษาไทยไม่รู้เรื่องเหรอคะหรือจะให้ฉันพูดภาษาจีนมังสีโสเสื้อแก่เหรอไก
คุณอาคะมาค่ะเดี๋ยวหนูช่วยเอาน้ำร้อนให้เอง
ขอบใจมากนะจ๊ะหนู
ยุ่งไม่เข้าเรื่องระวังไว้เถอะจะโดนไล่ออก หลายสีสีไล่ <coughs> เอ็งเอ็ง
คุณอาคะระวังร้อนนะคะ
จ้ะ
เยลลี่มัวทำอะไรอยู่อะฮะรีบขนของมาได้แล้ว
ค่ะค่ะไปทางนี้ค่ะ ไปแล้วนะคะ
ทำไมถึงเพิ่งมา น้องเฟอร์รอตั้งนานแล้ว จนจะเป็นวัตถุโบราณอยู่แล้วนี่ เนี่ยดูสิอยากย้ายเกาะไปหมดแล้ว รู้หรือไม่ว่าค่าตัวน้องเฟอร์เขาเท่าไหร่ แค่นาทีเดียวก็หลักหมื่นแล้ว
ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับพอดีว่าเด็กใหม่เราเขาไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวเท่าไหร่อะครับ ยืนบื้ออยู่ทำไมเล่ารีบขอโทษคุณเฟอร์เขาสิ
ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้เสียเวลา
ขอโทษแล้วมันได้อะไรขึ้นมา อ๋อเธอนี่เอง แฟนเก่าของเฮดใช่ไหม ดูแล้ว เธอก็ไม่เท่าไหร่นี่ งั้นเอาแบบนี้ละกัน เธอก็คุกเข่าแล้วก็เปลี่ยนรองเท้าให้ฉันหน่อยสิ ถ้าเธอเปลี่ยนรองเท้าให้กับฉัน ฉันไม่เอาเรื่องเธอแล้วก็ได้
คุณพูดอะไรคะฉันไม่เข้าใจ
แค่เปลี่ยนรองเท้าให้ฉันอะมันยากนักหรือไง เธอลืมไปแล้วเหรอว่าฉันเป็นพรีเซนเตอร์หลักของบริษัทนี้
หนู เดี๋ยวน้าทำให้เองจ้ะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณน้า แค่เปลี่ยนรองเท้าให้คุณเฟอร์เอง สบายมากค่ะ มีมือมีเท้าครบ แต่ใส่รองเท้าเองไม่ได้ คุณนี่น่าสงสารมากเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันจะใส่ให้เอง
นี่แกหมายความว่าไง ฮะ
คุณเฟอร์ ผมว่าคุณทำเกินไปแล้วนะครับ ทำแบบเนี้ยคุณคงไม่อยากจะเซ็นสัญญาต่อกับบริษัทของผมแล้วใช่ไหมล่ะครับ
ใจเย็นสิคะคุณเฮด ฉันแค่หยอกเล่นเองอะค่ะ ไม่เห็นต้องคิดมากเลยค่ะ
แล้วนี่ คุณเป็นอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณตัง รูปภาพคอลเลคชันใหม่ที่จะเปิดตัวในวันพรุ่งนี้ฝากคุณดูแลความปลอดภัยด้วยนะครับ อย่าให้รั่วไหลเด็ดขาด
รับทราบครับ
เป็นแค่เด็กยกของ กล้ามาลองดีกับฉันได้ยังไง
แม่ครับ แม่เป็นถึงประธานบริษัทเลยนะ ไม่เห็นจะต้องมาแต่งตัวแบบนี้มาตรวจงานเลยนี่ครับ
แต่งแบบเนี้ยดีแล้ว ไปไหนมาไหนอ่ะจะได้ไม่เป็นที่สังเกตของใครเขา แล้วอีกอย่างนะแม่จะไปที่ไหนของบริษัทเนี้ยก็ไม่มีใครรู้ด้วย
ผมเข้าใจแล้วครับ
มันเกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไงกัน รูปถ่ายเพิ่งถ่ายไปวันนี้เองทำไมว่อนทั่วเน็ตทำงานภาษาอะไรไม่ได้เรื่อง
ต้องขอโทษด้วยนะครับคุณเฟอร์ผมจะรีบหาคนปล่อยภาพและนำมาลงโทษทันทีเลยครับ
นี่เธอ ฉันเห็นนะว่าเธอไปด้อมๆมองๆแถวโน้ตบุ๊กอะ อ๋อหรือว่าเป็นเธอที่แอบเอารูปพวกนี้ไปเผยแพร่ในเน็ต เธอรูปไปขายใช่ไหม
ฉันเปล่านะคะ ก็เมื่อกี้ฉันนั่งทำพ็อปเข้าฉากอยู่อะฉันไม่ได้เอาไปลงนะคะ แล้วนี่คุณจะมากล่าวหาฉันแบบไม่มีหลักฐานแบบเนี้ยไม่ได้หรอกนะคะ
คุณตังคะ ข้อมูลรั่วไหลก่อนวันเปิดตัวแบบเนี้ยคุณน่าจะรู้ดีนะคะว่าบริษัทของคุณเสียหายแค่ไหนและมีผลอะไรตามมา
เยลลี่ ทั้งหมดเป็นฝีมือเธอใช่ไหมเธอทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรอ่ะอ๋อ หรือว่าเพราะเธออิจฉาคุณเฟอร์ที่เขาทั้งสวยและเก่งกว่าเธออ่ะ
ไม่ปฏิเสธแบบเนี้ย แปลว่าเธอยอมรับใช่ไหมว่าเธอเป็นคนทำ
หนูเยลลี่เขาไม่ได้เป็นคนทำหรอกน้าเป็นพยานให้ได้ แค่เนี้ยคงพอใช่ไหม
แหมเข้าข้างก็ดีนี่ป้าเป็นแค่แม่บ้านอะอย่ายุ่งเรื่องของคนอื่นดีกว่า
คุณน้าคะ
หนูไม่ต้องกลัวนะ นาจะช่วยหนูเอง คนผิดก็ต้องได้รับโทษ นาจะไม่ยอมให้ใครมารังแกหนูได้อีก
พวกแกเนี่ยมันอวดดีจริงๆนะ คิดว่าตัวเองเป็นประธานบริษัทหรือไง ถึงได้มากล้าลองดีกับฉันอย่างเงี้ยฮะ
พอสักทีเถอะ คุณหยุดพูดแล้วฟังฉัน ตอนเนี้ย คุณเล่นฉันได้แต่ครั้งหน้าคุณอย่าหวังฉันไม่รู้หรอกนะว่าคุณจะใหญ่โตมาจากไหนอะแต่ถ้าคุณยังเล่นสกปรกกับฉันแบบนี้อีกคุณจำไว้เลยว่าครั้งหน้าฉันไม่ยอมแน่ ไหนๆก็ไหนๆละ ฉันขอพูดอะไรให้คุณฟังหน่อยเถอะ นี่คุณคงคิดว่า คุณจะใช้อำนาจของตัวเองที่มีแค่น้อยนิด เหยียบย่ำกดขี่ข่มเหงคนอื่นแบบนี้มันดีแล้วเหรอคะ ฉันว่า มันดูไร้วุฒิภาวะ น่าสมเพช น่าเวทนามากกว่านะคะ แล้วนี่คุณคงคิดว่า ตัวเองสูงส่งกว่าคนอื่นมากงั้นสิ
แกคิดว่าตัวเองเป็นใครฮะถึงได้กล้าพูดกับฉัน ว่าน่าสมเพชน่าเวทนา แกพูดจบหรือยังฮะ
เออ พูดจบละ
นี่ แกคิดเหรอ ว่าแกจะเดินออกไปจากที่นี่ง่ายๆอะฮะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ฉันนี่แหละประธานบริษัทตัวจริง
แกเนี่ยนะประธานบริษัท หนึ่งป้าแม่บ้านแกฝันเหรอ เป็นแค่แม่บ้านไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
ท่านประธานครับ ผมได้ตรวจสอบเอกสารทั้งหมดเรียบร้อยแล้วครับ
ท่านประธานเหรอ
ผมได้ตรวจสอบแล้วว่า IP ที่เป็นต้นตอของโพสต์เนี่ย มันมาจากโทรศัพท์ของคุณ คุณเฟอร์
นี่ฉันนะฉันไม่ได้เป็นคนโพสต์ค่ะอย่ามาใส่ร้ายกันนะ
แย่แล้วค่ะน้องเฟอร์ คือ ชื่อน้องเฟอร์ติดแฮชแท็กอันดับหนึ่ง มีแต่ข่าวไม่ดีเต็มอินเทอร์เน็ตไปหมดเลยค่ะทำยังไงดีคะ
ทำยังไงล่ะมัวแต่ยืนมือทำไมก็เลิกโพสต์แล้วสิเร็วๆ
ลบค่ะลบเม็ดหนึ่ง
เธอชอบไม่ใช่เหรอ ที่ให้ตัวเองไปที่พูดถึงเยอะๆน่ะ จะได้ดังๆไง ฉันก็เลยช่วยโพสต์ดันให้เธอดังกระฉูดไปเลยแต่ขอเตือนไว้หน่อยนะ ว่าเธอดังได้ ก็ดับได้เหมือนกัน คนอย่างเธอมีดีแค่เปลือกนอกคนอย่างเธอไม่ควรมีที่ยืนในสังคมแบบนี้ด้วยซ้ำต่อไปเนี้ยบริษัทฉันจะไม่ร่วมงานกับคนอย่างเธอ เชิญ
อยู่ทำเรื่อไปค่ะไม่อยากจะเสียชื่อเสียงไปมากกว่านี้ ไปค่ะแคบแคบแคบไปไปแคบแคบ
คุณนะคะ คือเรื่องเมื่อกี้หนูต้องขอโทษด้วยนะคะหนูไม่รู้ว่าคุณนะ คุณส้มเป็นประธานบริษัทนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้าฉันน่ะเกษียณนานแล้วนานๆถึงจะเข้าบริษัททีถ้าหนูไม่รู้จักฉันน่ะก็ไม่แปลกหรอก แต่ฉันอะมีเรื่องบางอย่างที่อยากจะขอร้องหนูสักข้อหนึ่งนะจ๊ะ
เรื่องอะไรเหรอคะ
คือนะอยากให้หนูอะมาเป็นลูกสะใภ้นะได้ไหมจ๊ะ อ๋อไม่ใช่สิ มาเป็นลูกสะใภ้แม่นะจ๊ะ เนี่ย แบบนี้เลย
แม่ครับ อย่าพูดมั่วซั่วสิ ทำแบบเนี้ยเยลลี่เขาเสียหายนะครับ
แม่ดูออกนานแล้ว แกเนี่ย แอบชอบหนูเยลลี่ใช่ไหมล่ะ
แม่ ไม่เอานะ
ไม่ต้องมาเขินแม่หรอกก็หนูเยลลี่อ่ะเขาหน้าตาสะสวยแบบนี้แถมยังใจดีอีกต่างหากผู้หญิงคนนี้แหละที่เหมาะกับแกที่สุดแล้ว เชื่อแม่สิ เนี่ย